สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่น้องๆทุกคนนะครับขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการ Brand Admission Level 6 Level Up ทยานสู่ฟัน Admission 58รายการนี้จะพาน้องๆไปตามติดชีวิตจริงของเด็ก4คนในการเตรียมตัวสอบ Admission เข้ามหาวิทยาลัยครับเราเจอกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย3โมงทางโลกาทีวีและเว็บไซต์เด็กดี .com ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาน้องๆคนไหนที่พลาดรับชมไปนะฮะสามารถเข้าไปคลิกดูย้อนหลังได้ ทาง w วิร์ลไ d ด์เว็บเด็กดีคอมแอ s มิชชั่นเือีครับถึงจะหยุดยาวปีใหม่แบบนี้แต่ข่าวสารแอ m i ิช i o ่นก็ไม่หยุดอัปเดตกันนะครับวันนี้พี่ลาเต้ก็เลยมีสถานการณ์แอ m i ิช i ั n นในรอบสัปดาห์มาฝากกันครับเริ่มต้นปีใหม่2,558สนามแรกที่น้องๆม .6 จะต้องเจอนั่นก็คือสนามสอบนี้เลยครับเวิชาสามาัญสนามนี้น้องๆคนไหนที่รู้ตัวเองนะครับว่าเป็นคนที่ทําข้อสอบช้าหรือว่าทํานานๆเนี่ยพี่ลาเต้ขอเตือนเลยนะครับว่า ฟังเรื่องนี้ให้ดีครับเพราะว่าเป็นสนามสอบที่ให้เวลาในห้องสอบน้อยมากๆครับโดยหากไปเปรียบเทียบกับการสอบแก๊แพทนะครับรายนั้น1วิชาให้เวลาในการสอบ3ชั่วโมงนะครับขณะที่7วิชาสามาัถ1วิชาให้เวลาสอบเพียงแค่90นาทีเท่านั้น ยิ่งบางวิชานะครับมีข้อสอบ100ข้อบวกลบคูณหารเสร็จปุ๊บมีเวลาทําข้อละไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ําครับและวันนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนลงสนามสอบ7วิชาสามัญที่จะถึงนี้พี่ลาเต้ก็เลยมีข้อมูลมาให้ดูครับว่า7วิชาสามัญปีนี้วิชาไหนมีกี่ข้อและมีเวลาให้ทําข้อละกี่นาทีถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สำหรับน้องๆที่ทําข้อสอบช้านะฮะทางรอดวิธีเดียวนั่นก็คือลองฝึกทําข้อสอบแล้วจับเวลาเลยครับการจับเวลาเนี่ยสำคัญมากเพราะจะทําให้เราได้เหมือนลงสนามสอบจริงนะครับและทําให้เราได้รู้ลิมิตของการคิดของเราด้วยว่าใน90นาทีเนี่ยเราลอดหรือเราได้แค่ไหนเป็นการฝึกบริหารเวลาว่าข้อไหนง่ายก็ทําเสร็จเร็วแล้วก็มีเวลาไปเผื่อข้อที่ยากกว่านะครับพูดไปอาจจะไม่เห็นภาพเอาเป็นว่าให้น้องๆลองไปจับเวลาดูสักครั้งแล้วก็จะรู้เองครับ น้องๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดข่าวสารแอดมิชชั่นรับตรงก็สามารถคลิกไปดูได้ที่เว็บไซต์เด็กดี .com นะครับหรือจะไปกดติดตามที่แฟนเพจแก๊งเด็กแอดแอดมิชชั่นแฟนคลับก็ได้เช่นกันครับ น้องๆหลายคนอาจจะกําลังฉลองปีใหม่อย่างสนุกสนานหรือบางคนก็อาจกําลังเตรียมสอบอ่านหนังสือกันอย่างเต็มที่นะครับแต่พี่หลักเต้ได้ข่าวมาว่า2กับตันสาวสวยของเรากับตันฟิล์มและกับตันพลอยแอบไปซุ่งเงียบอัปเลเวลเตรียมสอบวิชาสามัญมาครับเห็นว่าไปติวกับติวเตอร์แบบส่วนตัวส่นว,สน,ตวสนตัวทั้ง2คนจะเจอกับบททดสอบอะไรและจะไปพบกับติวเตอร์ท่านไหนถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ เรามั่นใจไหมแค่ไหนก็ตอนนี้ก็สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็อ่านมาบ้างแล้วเรื่องสอบเครียดไหมเจมส์สามัญเจ็ดวิชาโหเครียดดีเครียดมากเพราะแบบตอนแพทอะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ต้องมาเก็บเจ็ดวิชานี่แหละเป็นอีกหนทางเดียวเสร็จแมส์สามัญเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วสักประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว จุดด้อยของภาษาอังกฤษของหนูคิดว่าน่าจะเป็นแผเศตอ่ะเพราะว่าแบบคือแปลออกอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนยังวิเคราะห์ไม่แตกบางอันเราแบบอ่านโจทย์แล้วมันตอบผิดอะไรเงี้ยก็มีแบบวิเคราะห์แบบโทนเสียงของแบบคนเขียนเรื่องแผเศษอะไรเงี้ยก็ยังแบบผิดบ้างอะไรเงี้ยค่ะพี่แนนสวัสดีค่ะสวัสดีน้องฟิลม์มเป็นไงลูกได้ข่าวจากข้อสอนจุฬาเหรอ เป็นไงลูกจะสอบเจ็ดวิชาแล้วตื่นเต้นมากเตรียมพร้อมไม่ถึงไหนแล้วอะประมาณ70%็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละค่ะแล้วอีก30%มสิบเปอร์เซ็นต์่ะลูกก็เวลาที่เหลือนี้ค่อยเก็บไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้แบบว่าพี่แนนแนะให้ฟังเนาะว่า30%เนี่ยทำยังไงบ้างวา7วิชาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะอัพขึ้นมาอีกนิดนึงนก็แบบเหมือนหนักกว่าการกอดแกะอยู่ใช่ค่ะมันก็เลเวลอัพขึ้นมาแต่มันเครียดกดดัน ไม่เลยทําให้ดีสุดแล้วไม่มีคาว่าเสียดายก็พอพี่ว่าตรงนี้สําคัญลูกฉะนั้นอย่ารีรออยู่ยาย<ะ>ไปจัดวิชาก่อนดีไหมพี่แนนนะคะก็เล่าให้น้องฟิล์มฟังก่อนว่าถ้าจะเข้าอักษรจริงเป็นลุ่น้องพี่แนนนะกังวลไหมกับภาษาอังกฤษก็กังวลบ้า,บางเพราะว่าคือเราก็ยังไม่ได้เต็มร้อยตันนี้อะไรอย่างเงี้ยคะ่ะคือแบบที่ทำข้อสอบแบบทดลองทํามาอะไรเงี้ยมันก็ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ ค่อนข้างดีแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่เราพลาดอยู่เยอะเหมือนกันตัวเองด้วยคิดว่ามันจะทําให้เราแบบเหมือนพัฒนาตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะได้ถามเขาว่าเออแบบที่จุดจุดที่เราแบบพลาดอ่ะคือตรงไหนแล้วเราควรแก้อย่างไรอะไรเงี้ยค่ะก็แบบกระตุ้นตัวเองด้วยเวลาที่เราไปทําพาร์เซชย,ยาวๆอ่ะหนูคิดว่าเราควรอ่านอะไรก่อนลูกฟิล์มว่าอ่านพาร์เซช หรืออ่านคําถามก่อนดีใช่ถ้าอ่านพาร์เซษก่อนมันเป็นไง,ไงใช่มันจะจับประเด็นไม่ได้ว่าเขาต้องการอะไรชาทีเนี่ยเวลาที่ที่เรามีจํากัดอย่าลืม1ข้อ1นาทีนะแลวต้องอ่านภาร์เศษยาวด้วยมันต้องมีเทคนิคในการที่จะวิเคราะห์ choice หรือตัวเลือกโดยที่ยังไม่ต้องอ่านพาร์เศษเลยนะคะลองมาดูค่ะ w h i c h of the following is a statement of fact ข้อใดเป็น fact แปลว่าอะไรลูกข้อจริงข้อแจริง f ฟกตนี่ตรงข้ามกับที่ไม่ใช่ความจริงก็คือเป็นความคิดเห็นเขาเรียกอะไรคะลู Op fact ก opinion แฟกตจะตรงข้ามกับ opinion ถูกปะฉะนั้นข้อไหนเป็น opinion มันไม่ได้เป็น f a กตข้อไหนไม่ใช่ opinion มันเป็น f ฟกตเรามาลองวิเคราะห์ But when it comes to moving goods, America has a well kept freight network that is most cost effective in the world ในบรรดาที่1-3เนี่ยฟิลมคิดว่ามันมีคำว่า well kept เนี่ยนะฟรีดเน็ตเวิร์กรูาจะไม่รู้เป็นเครือข่ายะไรเอ่ยฟรีดขนส่งฟรีดเพราว่าขนส่งนะนะคะนี่เขามีคำว่าเนี่ยเก็บรักษาได้ดีมากแล้ว cost-effective แปลว่าอะไรคะคุ้มค่าทางต้นทุนมากที่สุดมีประสิทธิภาพทางต้นทุนมากที่สุดถ้ามีคำว่าดีไม่ดีดีที่สุดอะไรที่สุดอย่างนี้เป็น f a กตหรือ opinion ียนลูกโอเพนเนเกบปะเออ ฉะนั้นข้อนี้เอาไม่เอาตัดเลยใส่หัวขึ้นเมนไปนะคะไปดูข้อ2ค่ะ the downturn has actually helped propel capital spending on everything from tracks to it เขาบอกว่าเศรษฐกิจที่ downturn หรือว่าต้องดีขึ้นหรือตกต่ำลุกใช่ช่วยจริงๆนะ actually helped นะคะช่วยมากเลยกับการ propel คืออะไรคะลูกขับเคลื่อนนะคะออการใช้จ่ายทางเงินทุน ตั้งแต่รางรถไฟไปจนถึงเรื่องไอทีก็คือ information technology เทคโนโลยีด,ด้านข้อมูลใช่ไหมถ้ามี actually help เนี่ยมันดีจริงๆมันช่วยจริงๆมันเป็นประโยชน์จริงจริงอ๋อพินเนียนเก่งอ่ะนะคะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้งค่ะข้อ3ค่ะ net income รายรับสุทธิใช่ไหมคะเป็น1่งจุดเ,เป็น11,000พันล้าน US dollars นะคะมีนะคะผลตอบแทนมาสุท ผู้ถือหุ้นส่วนผู้ถือหุ้นเราใช้ equity returns คือผลตอบแทนนะคะเฉลี่ย average ที่11.1ตรงนี้เป็นอะไรไม่มีอะไรเลยที่เป็นความเห็นใช่มันเป็นตัวเลขลวนๆอ่ะมันเป็นกำไรสุทธิเป็นแบบรายได้สุทธิเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นเงี้ยมันก็เป็น fact ถูกป่ะเรามีแนวโน้มตอบข้อที่สูงเนาะแอบไปดูข้อข้อ4เร็วๆกับข้อ5เร็วๆหนูว่าเป็น fact หรือ opinion ลูกสกับห้าไมหนูเป็น opinion ใช่ค่ะภายในปี2035เนี่ย the demand คือความต้องการนะคะของการขนส่งทางรถไฟเนี่ยคาดว่าจะเป็น Double 2สองเท่าคำว่าคาดว่าเนี่ยมันก็เดาปะมันก็เป็นความคิดเห็นปะแล้วข้อห้าตรงไหนลูกตรงไหนที่เป็นความคิดเห็นอ๋อ oh, fast well ถูกป่ะอะไรที่มันแบบบอกว่าเฮ้ยธุรกิจเนี้ยกำไรดีนะแล้วก็แบบเติบโตเร็วด้วยมันต้องเป็น opinion ชัว ฉะนั้นเห็นไหมคะว่าถ้ามันใส่ประจุได้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบมันต้องเป็นโอปินเนียนแต่ถ้ามันเป็นแฟกต์มันจะเป็นตัวเลขต้องอ่านไหมพาเซเราควรจะไปเลยก็ได้นะคะถ้าเกิดเรามั่นใจแล้วนะคะเพราะว่าเขาก็คาดหวังให้เราเนี่ยใช้สกิลสือทักษะในการที่จะทำเร็วได้แบบนี้แหละเป็นไงบ้าง <iting> รู้เ <ๆ S 2> รื่อง<ๆ><ๆ>ไหมรู้รค่ะวันนี้ได้เยอะมากอยากถามอะไรอีกหรือเปล่าลูกก็ ก็คือจะมีเทคนิคที่หนูเขียนมาไว้ก็อยากได้เทคนิคทำ error ค่ะเทคนิคทำ error ใช่ไหมจริงจริงสรุปสรุปนะอันแรกก็วิเคราะห์ประโยคก่อนนะคะว่าอะไรเป็น subject อะไรเป็น verb โดยชฉพยิ่งเวลาการทำ subject and verb agreement เนี่ยคือว่า verb เนี่ยผันตามประธานหรือเปล่าถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรคือ subject อะไรคือ verb เนี่ยเราจะหาไม่เจอจะเห็นเลยถ้าเกิดวิเคราะห์ประโยคว่าอะไรเป็น subject subject นี้เนี่ยเป็นผหูหูผลหรือเปล่า ถ้า subject เป็นโหูพจน์กริยาจะต้องไม่เติม s แต่ถ้า subject เป็นเอกพจน์กริยาต้องเติมอย่างเงี้ยเก็ดป้าฟิลฉะนั้นอันดับแรกใน้นิวิเคร์ประโยคก่อนเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราไปดูที่ choice ถ้าพี่จะแนะนำเพิ่มเติมนะลูกก็คือเหมือนต้องแม่นในเรื่องของว่าข้อสอบหน้าตาเป็นยังไงความยากเนี่ยเลเวลประมาณไหนแล้วก็ทบทวนแค่หัวข้อที่พี่บอกอ่ะ เราไม่ต้องเอาแบบหวานแหเน้นเฉพาะหัวข้อนั้นๆเลยมันมีอยู่ไม่กี่อันไม่ว่าจะเป็น reading v o c a b แล้วก็ grammar แล้วก็ conversation รับรองน้องแบบอักษรจุฬาสู้เลยอะได้ได้มั่นใจก็วันนี้แบบว่าคุ้มมากคือแบบดีใจมากได้เจอพี่แนนตัวจริงแล้วก็แบบว่าพี่แนนสอนเทคนิคทุกอย่างเลยค่ะอันไหนที่ไม่เข้าใจก็เอาคำถามมาถามพี่แนนก็ อธิบายให้ฟังเข้าใจมากแล้วก็พี่แนนใจดีมากน่ารักตอนนี้แบบเข้าใจแจมเลยเลเวลอัพเลยแน่นอนแน่นอนตรงคอนเซปต์รายการอย่างนี้อักษรชุลาอยู่ไม่ไกลแล้วก็มีความหวังมีความหวังอยู่ วันนี้มาติวกับอาจารย์ปิงค่ะซึ่งแบบว่าหนูเองอ่ะก็ไม่เคยเรียนกลุ่มวิชานี้เป็นแบบการกลุ่มวิชาการติวกับติวเตอร์แบบระดับสันนบำครั้งแรกหนูแบบรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจด้วยที่แบบได้เจออา,าเขาแบบเอ็กซ์คลูซีฟเลยมาติวภาษาไทยคะ่ะยังอาจจะมีสังคมด้วยทำไมเราหนูเลือกที่จะสองวิชานี้ก็แบบเป็นวิชาที่หนูจะต้อง เอาไปใช้สอบเสวิชาสามัญด้วยแล้วก็เป็นวิชาที่หนูแบบเลือกที่จะเรียนด้วยเพราะหนูอยากเป็นครูภาษาไทยความมั่นใจก็มีนะแต่ว่าก็อาจจะไม่เต็มอ่ะเพราะว่าแบบก็ยังมีเรื่องที่แบบไม่เข้าใจอยู่แล้วก็มีแบบคําถามมีข้อข้องใจอย่างเงี้ยเดี๋ยววันเนี้ยจะต้องมาแบบไขข้อข้องใจนั้นให้ได้จุดอ่อนของหนูในด้านภาษาไทยใช่ไหมก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับการอ่านซึ่งการอ่านเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันออกเยอะมากแล้วแบบว่า คือแบบหนูอ่านก็อ่านรู้เรื่องนะแต่ว่าคือยังแบบจับใจความได้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็แบบยังไม่รู้ว่ามันมีเทคนิคอย่างไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอแบบพวกคําถามแบบเนี้ยส่วนในเรื่องสังคมก็คือสังคมมันจะเป็นแบบเรื่องกว้างกว้างเนื้อหาแบบกว้างมากก็เลยไม่รู้ว่าแบบจับจุดแบบจะเอาตรงไหนที่มันแบบสําคัญสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องพลอยมางไหก็แบบว่าวันนี้ก็แบบ มีแบบว่าอะไรที่จะมาถามอาจารย์เยอะแยะเลยคะ่ะตื่นแบบว่าเกี่ยวกับความรู้อย่างที่หนูไปสอบแพทห้ามาครั้งที่แล้วใช่ไหมคะแพทห้าใช่ค่ะ,นคะหนูแบบว่ามันจะมีแบบข้อสอบเกี่ยวกับภาษาไทยด้วยแต่ว่ามันจะออกเป็นการอ่านซะส่วนใหญ่ซึ่งแบบการอ่านจับใจความอะไรเงี้ยค่ะหนูแบบไม่ค่อยถนัดเลยเหมือนกับเป็นแบบเขาจะถามมาว่าเออให้ประโยคมาใช่ไหมคะให้แบบว่าเนื้อเรื่องมาแล้วทีนี้เขาจะถามเราแบบ ผู้เขียนต้องการอะไรผู้เขียนมีน้ำเสียงอย่างไรอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้อย่างไรเอาครูขอแปลความหมายก่อนนะครับ <Okay. S 2> ต้องการอะไรมายถึงว่าเราก็ต้องค่าอยากคือนาผู้ขึ้นแบบเพือ่อเหมือนอาจารย์เข้ามาในห้องแบห้องอะรับบทมาครึ่งชั่วโมงสร็จคือใจเราตั้งใจเรียนคือถ้าเราอ่านแบบธรรมชาตินะแล้วเราก็แบบคือครูว่าแบบคนที่ทําไม่ได้เนี่ยส่วนมากอาจจะไม่มีสมาธิหรือไม่คุ้นกับบทความที่เป็นวิชาการเท่านั้นเองส่วนเรื่องน้าเสียงเนี่ยครูคิดว่าน้ําเสียงประมหมายถึงว่า แปลว่าความรู้สึกอย่างเงี้ยอย่างตัวอย่างเช่นไม่ต้องอ่านหนังสือนะนะลูกอย่างเงี้ยค,คือประชดนะน้าเสียงมันเป็นแบบนี้ครับมันไม่ใช่เป็นความต้องการอะ่ะมันเป็นความรู้สึกส,สิ่งที่อยากพัฒนาในแบบว่าของภาษาไทยก็น่าจะเป็นแบบว่าพวกการอ่านจับใจความอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ใช้แค่เจวิชาสมาร์นในข้อสอบในโรงเรียนหนูก็มีแบบการวิเคราะห์จะไปแข่งข้างนอกมันก็มีแบบการวิเคราะห์เพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมือนกับการวิเคราะห์มันเป็นส่วนใหญ่อะ่ะ สำนวนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแบบว่ามีความรู้แบบขนาดไหนสำนวนไทยเด็กอ่อนมากเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ๆนี่ค่อยชอบพูดเป็นสำนวนไทยเด็กใหม่ๆก็จะเป็นสำนวนตัวเองเช่นผมนี่งงเลยผมม <c oughs> แล้วพอไปเอาสำนวนแบบเก่าๆก่อนว <c oughs> อนครูเกิดแล้วก็ครูเองบางทียังไม่รู้เลยอ่ะตอน,นอสอบเขาก็อยากให้เราแบบออรู้อะไรเงี้ยแต่ครูคิดว่าเราต้องโดดเดาแต่เดาทนมันไปเรื่อยๆเนาะ <c oughs> อย่างเช่นโยนหินถามทางเนี้ยมันก็แปลว่า ก็ดุหยิงทำทางรู้จักมาคือเรายังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นก็ลองลอง,ลองดูเอาอย่างเชิงอะไรเงี้ยตอนนี้ก็แบบใกล้จะสอบเจ็วิชาสาม,มัญแล้วเง<ม>ี้ยค่ะก็แบบว่าที่อาจารย์หนูเคยดูที่อาจารย์บอกมาว่าก็จะมีแบบหัวข้อย่ๆเกี่ยวกับการอ่านจใจความบ้างแล้วกออ็ระดับภาษาแล้วก็การใช้ภาษาบ้างางเงี้ยค่ะซึ่งหนูจะถามอาจารย์ว่าเราวิธีในการที่จะอ่านพวกนี้ค่ะคือเราเจาะ ไปเลยหรือว่าเราจะเอาข้อสอบมาทำโอ้โหภาษาไทยเนื้อหาไม่มีเลยรือยัไม่มีเลยใช่แต่ถ้าสังคมอ่านไม่จบสังคมมันต้องยอมรับก็แบบเหมือนกับต้องฝึกทาด้วยอรอยใช่ไหมคะภาษาไทยส่วนมากจะเป็นการฝึกมากกว่าแต่สังคมอ่ะรูเน้นว่าข้อสอบส่วนมากเขาจะไม่ออกซ้ำเราอ่ะเพราะฉะนั้นก็น่าจะอ่านมากกว่าเขาเป็นคนถนัดเนาะพูดถึงเขาเป็นคนถนัดแล้วก็เป็นคนที่พูดจาคล่องนะฮะเรียกว่าเตรียมตัวมาดีพอสมควรเพราะคำถามที่เขาถามวันนี้นะคะก็ เป็นคําถามที่เด็กส่วนใหญ่มีปัญหาแบบเดียวกับเขา,เอาอย่างเมื่ asia, อกี้ข้อทอี่ให้เขาทำเขาเองอตัดหรืออยู่สองช้อยซึ่งเป็นช้อยที่มันมันใกล้เคียงกันไม่ได้เป็นตัดแบบไม่ได้ง่อยกับง่อยอะมันเป็นข้อที่ใช่กับใช่อะไรอย่างนี้ค่ะมันก็ห่างกันนิดเดียวก็วถือว่าน้องเขาเตรียมตัวมาดีก็คิดว่าเขาน่าจะไม่พลาดนะดูจากตรงนี้นะคะน่าจะไม่พลาดเพียงแต่ว่าเอาก็ประมาทไม่ได้นั่นเองวิชาพวกนี้มันเป็นวิชาที่แบบต้องอ่านเพราะมันเป็นวิชาฟังจำใช่ไหมก็เลยแบบว่า เออเราก็ต้องไปอ่านเราก็ต้องแบบว่าพัฒนาตัวเองเหมือนกันไม่ใช่ให้แบบว่าให้อาจารย์ติวติวติวแล้วก็แบบว่าจะสอบติดเลยแต่ว่าทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยขึ้นอยู่กับความตั้งใจแล้วก็ความขยันเราด้วยรู้สึกมั่นใจขึ้นนะคะได้ความรู้ขึ้นแล้วก็แบบทาให้เรารู้เทคนิคมากขึ้นนะ่ะเจ็ดวิชาสามัญน,นะถือว่าเป็นสถานีที่สําคัญแล้วก็แบบสู้ตอนนี้ต้องสู้อย่างเดียวเพราะว่าเวลามันเหลืออ,อีกไม่ถึงเดือนแล้วอะ สู้แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนสู้ไปด้วยกันนะคะติวเสร็จแล้วก็มืดแล้วด้วยเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ,ไป,ะไปบ้ายค่ะสอบได้แน่นอนสอบได้แน่นอนสู้ๆส,สู้ทุกคน สวัสดีครับน้องทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับครูซุปเคอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาเจาะข้อสอบที่ออกข้อสอบสามัญข้อไหนหน่าทําข้อไหนไม่น่าทํานะครับจะมาสอนวิธีการสแกนสกรีนข้อสอบว่าทํายังไงแล้วเราจะสามารถตัดสินใจได้โอเคนะครับปีห้าเนี่ยน้องดูเลยว่าข้อที่น่าทำเนี่ยก็คือในแต่ละเรื่องก่อนอื่นเลยครับก่อนที่จะพปถึงรายละเอียดในแต่ละเรื่องในแต่ละบทมันมีข้อที่น่าทาทั้งนั้น แม้ว่าบทที่พี่อาจจะบอกว่าตรีโกนี้โอ้โหเตรียมแล้วไม่คุ้มค่าเลยแต่มันก็มีข้อที่น่าทาบทที่บอกว่าควรอ่านควรอ่านเช่นสติติมันก็มีข้อที่น่าทาและไม่น่าทำนั้นเราต้องระวังนะครับนั้นเราจะมาดูแยกลายข้อหรือว่าข้อไหนน่าทาไม่น่าทำข้อหนึ่งเติมคำเนี่ยนี่เป็นแค่อัมกาสแอบส์ลูดธรรมดาใครที่เรียนแล้วไม่ลืมจากที่คุณครูสอนครับได้คะแนนแน่นอนข้อหนึ่งนะครับยังอยู่ตอนหนึ่งอยู่ข้อสามเนี่ยน้องลองดูเลยว่าข้อที่น่าทำเนี่ยก็คือตรีโกเนี่ยจริงๆไม่น่าทําหมดเลยเพราะว่า สูตรเยอะโจทย์ยากออกไปยุคแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามน้องเจอตรีโกณกับอาร์คแล้วก็เป็นการคำนวณตัวเลขธรรมดายอย่างเงี้ยโอ้โหน้องจา๋าหน้าทำมากนะคบเตรียมตัวตรงนี้ให้ดีๆออกทั้ง admission path ออกทางข้อสอบสามัญอันนี้เนี้ยน่าทาแต่ถ้าเกิดตีกรที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับจงข้ามซะไม่งั้นแล้วเสียเวลาตายเลยข้อ6นี่ก็คือว่าเป็นข้อสอบสมการลอการิทึมชั้นเดียวแบบนี้น่าทำน้องนะครับน้องก็ดูข้อสอบแล้วก็เฉลยคําตอบไปทวินามนะครับอันนี้ทวินามข้อ7นะครับทวินามในข้อ7เนี่ยก็เป็นข้อซึ่งว่าไม่ค่อยออกข้อสอบแพทสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นใครที่ไปทำข้อสอบแพทย้อนหลังอาจจะไม่ยอมเตรียมตัวนั้นข้อทวินามเนี่ยออกตรงๆ เรียกว่าตามสูตรได้แทนค่าเลยแล้วไม่ออกประยุกนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น้องคุ้มค่าที่หน้าหน้าทบทวนหน้าเต็มตัวสอบนะครับผ้าตัดกรวยครับคราวนี้มันจะขึ้นกลายเป็นชอยละ์ะสิทิข้อแรกเนี่ยเติมคำอย่างง่ายนะครับอย่างผ้าตัดกรวยอย่างนี้เนี่ยก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามน้องเห็นไฮเปอร์โบลาวงรีความเยี้ยงศูนย์กลางเนี่ยอันนี้แค่ทบทวนแล้วก็หาจุดศูนย์กลางเป็นหาจุดโฟกัสเป็นเนี่ยก็สามารถทําข้อนี้ได้แล้วนะครับอันนี้ก็คุ้มค่าสถิติครับนี่พระเอกของเรา เพ่ hey, ของเราเนี่ยสติออกเยอะมากและในสติที่น่าทําที่สุดคือสติที่พูดถึงเรื่องของพื้นที่ใต้โคง้งน้องจําไว้เจอแซดเจอพื้นที่ใต้โคง้งต้องทำ,ทำซะอันนี้ออกทุกปีแล้วออกง่ายด้วยวเตรียมตัวสอบและคุ้มค่ามากใครที่ไม่เคยเห็นลองทําดูเลยนะครับคําตอบชอยไปแล้วตอบข้อที่1น,นะฮะต่อไปเข้าสู่โซนที่ไม่น่าทำครับน้องโซนที่ไม่น่าทำครับความลับครับเริ่มตั้งแต่ข้อ 26, 27, 28, 29, 30 5ข้อสุดท้าย ถ้าน้องไม่ได้ชอบเลขมากแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่เ,เรียกว่ามาทางสายเลขโดยตรงเนี่ยต้องตัดพวกนี้ทิ้งไปเลยนะครับเพราะใครหลงไปทำเนี่ยคะแนนเขาจะดรอปลงไปเลยตอนนี้แอบบอกความลับว่ามาดูคลิปเด็กดีครับน้องน้องก็จะได้รู้ว่าข้อที่ตัดทิ้งเนี่ยน้องรู้ไหมว่าการที่เรารู้ว่าข้อไหนควรทําข้อไหนไม่ควรทำเนี่ยสำคัญเท่ากันนะครับถ้าเรารู้ข้อควรทาอย่างเดียวแล้วเราไปเผลอทาไปข้อที่มันสาด,ดิสสะด,ดิสเนี่ยน้องจะเสียเวลาไป15นาทีแล้วเราก็จะเสียดายกับไอข้อที่เหลืออยู่ที่ว่าพอเราย้อนกลับมาแล้วอุ้ยมันแป๊ เสียดายอย่างนี้อย่าเอานะน้องก็ต้องรู้เลยว่าข้อที่ไม่ควรทําคือตั้งแต่ข้อ 26, 27, 28, 29, 30นะครับซึ่งถ้าเกิดแนวโน้มยังคงเป็นแบบนี้อยู่ปีของน้องก็จะเป็นแบบเดียวกันครับก็หวังว่าคนออกข้อสอบเขาอาจจะไม่รู้ตัวระโยกข้อนะครับยีอสิบหกเนี่ยเอาเป็นว่าคนชอบเลขเห็นข้อน,นี้ก็แบบว่ากระอักเลือดครับเพราะว่าดูสิน้องเอาแค่โจทย์ก็ยาวเฟื้อยแล้วแถมแถมถ้าเกิดเราเรียนเลขแบบแบบว่าลึกๆเราจะรู้ว่าเด็ดของเมติกบวกลบกันเนี่ยเป็นเด็ดที่ยากที่สุดใน พี่แกก็ออกปรึบเยอะเลยเยอะเลยหัวแล้วผสมกันก็บายบายงานนี้ครับข้อสรุปเนี่ยก็คือว่าตอนหนึ่งเนี่ยแม้จะเป็นเติมคำเติมคําทุกคนเกียดช้อยเราชอบเพราะมันเดาได้เติมคำเนี่ยแม้จะเป็นเติมคําแม้จะคะแนนน้อยกว่าแต่น่าทําทุกข้อครับ10ข้อเก็บให้หมดเลย20คะแนนตอนนี้เราก็ได้20%ของเต็มร้อยละ ตอนนี้น้องเก็บอีกนิดนึงก็ไปเลือกทําข้อช้อยอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยน้องจะได้คะแนนขั้นต่าเพราะบางคณะขอ30%มสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็เป็นการวางกลยุทธ์สาหรับคนที่มีเวลาน้อยๆช่วงเวลาน้อยๆอ,อ,อย่างีย้ยเราต้องพยายามวางแผนในการอ่านและไปหารบริหารจัดการเวลาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับส่วนตอน2เนี่ยก็เมื่อกี้บอกไปแล้วตั้งแต่ข้อ26ถึงข้อ30ยากมากไม่คุ้มค่าส่วนข้ออื่นที่เป็นช้อยน้องก็ลองตัดสินดูแล้วกันว่าเราเตรียมมาบทไหนเราก็ทําบทนั้นให้ได้เยอะๆนะครับสำหรับอันนี้้เนนนนนนกก็็ปปาาารรรแแะะะววขขขอออองงสสบบบิชมัััคค55 ซึ่งเวลาก็คงจะหมดแล้วพี่ก็ต้องขอจากลาน้องตะเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีน้องๆชาวเด็กดีทุกคนครับสวัสดีครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการติวเข้มของสองสาวกับตันของเราสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเลยนะครับโดยเฉพาะน้องๆเด็กสายวิทย์เพราะว่ากับตันบ้านแล้วก็กับตันปีเก้ก็แอบไปพบยูเตอร์มาเหมือนกันครับ ส่วนวน้องๆคนไหนนะคะที่อยากรู้ว่าภารกิจของทั้ง4กับตันที่ผ่านมานั้นเจอกับเรื่องราวอะไรมาบ้างก็ไปคลิกดูย้อนหลังได้ทาง w w w d e c o m a d m i s s i o n l o t t y นะครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสโมงทางโล g a TV และเว็บไซต์เด็กดี .com ครับสำหรับวันนี้พี่ราเต้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ